ผื่นผ้าอ้อมป้องกันไว้ดีกว่าแก้จริงแม่ ซึ่งวิธีการป้องกันไม่ให้ลูกเกิดผื่นผ้าอ้อมนั่นก็คือ หนึ่งนะ ดูแลผิวก้นลูกน้อยนะคะ ให้แห้งและสะอาดอยู่เสมอ ทุกครั้งหรือว่าทันทีที่ลูกปัสสาวะหรือว่าอุจจาระนะคะ จะต้องพาลูกนะคะ ไปล้างน้ำสะอาดออกนะคะ หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ล้างทำความสะอาดก้นลูกออกนะคะ หรือว่าหากไม่สะดวกนะคะเนาะอาจจะใช้ผ้าเปียกนะคะสูดน้ำเกลือซับอวัยวะลูกออกอย่างเบามือนะ จากนั้นดูแลทาครีมป้องกันผื่นผ้าอ้อมนะคะ ที่ก้นลูกน้อยจะใช้แบบเดียวกันกับแม่โบก็ได้ จากนั้นก็ดูแลสวมใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้กับลูก ถามว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปกับผ้าอ้อมแบบผ้านะคะผ้าอ้อมสำเร็จรูปเองนะคะ จะซึมซับน้ำปัสสาวะได้ดีมากกว่าผ้าอ้อมแบบผ้านะ ถ้าเราเองนะคะ ดูแลก้นลูกน้อยแบบนี้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ลูกของเรานะคะ เกิดผื่นผ้าอ้อมได้อย่างแน่นอนนะคะ สรุปนะคะ หัวใจสำคัญคือป้องกันไม่ให้ลูกเกิดผื่นผ้าอ้อมนะคะ ดูแลผิวก้นลูกน้อยนะคะ ให้แห้งและสะอาดอยู่เสมอนะคะ ภายหลังจากลูกขับถ่ายทุกครั้งนะคะ ดูแลทำความสะอาดก้นลูกน้อยนะคะ แล้วก็ทาครีมนะคะ เพื่อช่วยลดโอกาสการเกิดผื่นผ้าอ้อมนะคะ เลือกสวมใส่เป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ก็จะซึมซับน้ำปัสสาวะได้ดีนะคะ ช่วยลดโอกาสการเกิดผื่นผ้าอ้อมลูกได้ค่ะ ครีมทาก้นเด็กป้องกันผื่นผ้าอ้อมนะคะ มีติดบ้านไว้ได้ใช้ตั้งแต่ทารกแรกเกิด แล้วก็ได้ใช้ทุกวันแน่นอนค่ะ กดได้ตะกร้าแม่นะ